ลูกศิษย์พี่พิมพ์ทุกคนนะครับ อันนี้บทการบ้านบท สาม ใช่ไหม คือ ดูจากอาการแล้วเนี่ยเบื้องต้นน่าจะยากอยู่ครับ เดี๋ยวพี่ก็ทำ guideline อีกอันนึงเนาะ เออข้อแรกน่าจะทำได้แหละ ตั้งหาความน่าจะเป็นตามปกตินะครับ อย่าลืม ว่าใช้ x bar กับ p hat เนาะ อันนี้เป็น x bar นะครับ เออคิดว่าทำได้ตรงนี้ แต่ข้อ สอง จะแอบยากนะ เพราะเป็นแบบย้อนแล้ว แบบย้อนน่ะ ใครลองอ่านดูแล้วว่ามันจะ มีความน่าจะเป็นมาแล้วเราย้อนหาเฉลี่ย เฉลี่ยของเฉลี่ยตัวอย่างอันนี้ครับ อันนี้พี่บอกเลยแล้วกัน มันก็คือ mu x bar นะครับ หลายคน จะนึกออกไหมนะ ห่วงจัง อันนี้นะครับเออบอกแล้วว่าบทนี้เจอแล้วยากอยู่นะ mu x bar ซึ่งมันคือ mu นั่นแหละ ทีนี้เราเราโดยให้ความน่าเป็นมาแล้วนี่คือแบบตรงหรือแบบย้อน แบบย้อนใช่ไหมแบบย้อนต้องวาดกราฟหรือตั้ง p เลย ต้องวาดกราฟก่อนนะครับ เนี่ยวาดกราฟก่อน จะเป็นกราฟ z แล้วก็แกนจะเป็นแกน x bar นะครับ เออ ทีเนี้ยมิวตรงนี้ยังไม่ทราบนะ พื้นความน่าเป็นคือจุดแปดสี่สามเนี่ย อันเนี้ยยังไม่เคยเจอมั้งแบบนี้ คือมันเป็นพื้นที่ใหญ่อะครับ พื้นที่ใหญ่ต้องเกินครึ่งนะ แล้วก็ดูว่ามันเป็นน้อยกว่าใช่ปะแปลว่าค่าของเราอยู่ตรงฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวา อันเนี้ยร้อยเจ็ดสิบอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วพื้นที่อ่ะมันปาดซ้าย เนี่ยจากตรงนี้ไปทางซ้ายทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยครับ เออ เพราะว่า ศูนย์จุดแปดสี่หนึ่งสาม เป็นพื้นที่ใหญ่เลย ฉันเนี่ย ศูนย์จุดแปดสี่หนึ่งสาม คือทั้งเนี่ยทั้งทั้งที่แรงเงานี้เลยใช่ปะ แล้วงานของเราก็คือเดี๋ยวจะหา z ไปแก้สมการ คือใครที่ไม่ได้ติวเขาจะเอานี้ไปไปแก้เลยผิดนะ บางคนที่ติวแล้วยังใช้แก้เลยก็ผิดนะ ระวัง ก็คือเอา หาประตูมิติคือตรงนี้ครับ บานนี้หาไปเปิด ไม่ใช่แปดสี่หนึ่งสามไปเปิดด้วยนะ หายังไงก็คืออันนี้ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม ก็เอา ศูนย์จุดแปดสี่หนึ่งสาม มาลบ ศูนย์จุดห้า ได้จุด สามสี่หนึ่งสาม แล้วเปิดย้อนให้ได้เลขนี้มาครับ แล้วค่อยไปแก้สมการหามิวนะครับ เออ แก้สมการหามิว อ่ะ สมมติ เนี่ย สมมติว่าได้ z เท่ากับ อ่ะ สูตรต้องเป็นสูตรนี้นะ x bar ลบมิวส่วน ผมไม่อยากอธิบายเยอะเลย เดี๋ยวเวลาไม่พอ เออ สมมติ z ได้หนึ่งเนี่ย ก็แทนหนึ่งเข้าไป x bar ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบมิวติด y ยังไม่ทราบ เนี่ยที่เหลือหารได้หมดเลยนะ ยี่สิบ ส่วน รูทร้อยอะไรเงี้ย แก้สมการหามิวมันจะได้เป็นหกร้อยหกสิบ กว่าๆ อ่า ลองเล่นดูนะครับ ส่วนข้อนี้ ข้อสามเนี่ยจะเป็นข้อที่แบบ ดักมากๆเลยอ่ะ ส่วนมากโดนดักนะ เออ ลิฟต์รับ หกพัน มีเฉลี่ยกับเบี่ยงเบนมาแล้วใช่ปะ หาความน่าเป็นที่น้ำหนักจะเกิน ทีเนี้ย โจทย์มันมีมิวมีซิกมาเนี่ยนะ มันต้องเป็น x bar นะครับ x มาเกิน ทีนี้หลายคนใช้ หกพัน เลยจะผิดนะครับ หกพัน จะผิดนะ เพราะว่า หกพัน ไม่ใช่เฉลี่ยเนาะ มันต้องหาร n คือหาร สามสิบห้า ก่อนนะ เออ แล้วค่อยไปเข้าสู่ Z นะครับ แล้วก็อย่าลืมตั้ง P เอ่อ แปลงร่างเป็น P เรียบร้อย หาความน่าจะเป็นออกมา นะ อ่ะ ข้อนี้น่าจะ เออ โอเค ข้อนี้หา mu b เขาติด mu b ไว้นะครับ ไม่ทราบ เป็นแบบย้อนนะครับ mu b นะ โดยให้พื้นที่มาแล้วเนี่ย เอาไป เอาไปย้อนไปวาดกราฟ วาดกราฟ แล้วก็เปิดตาราง Z แก้สมการเหมือนเดิม ยากอยู่นะ ตอนเรียนนะมันเข้าใจแหละใช่ปะ เออ พื้นที่ยังไง ทางไหนมากกว่าใช่ปะ เออ อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า อันนี้ สิบเก้า x bar สอง ก็ x สอง ก็ x bar สองแล้ว มิวยังไม่ทราบเนี่ย หามิว เปิดตารางให้ได้ z มานะครับ อย่าลืมเอาด้านประตูนี้นะ แล้วก็ไปเข้าสู่ z แก้สมการหามิวนะครับ หามิว มันจะได้ประมาณ เอ่อ สิบเจ็ด กว่าๆนะ เจ็ด กว่าๆ ไม่บอกกว่าเท่าไหร่อะ ต้องเอามานะครับ สักสามตำแหน่งนะครับ แล้วก็พอได้แล้วอ่ะ ก็จะมาทำข้อนี้ต่อนะ ความน่าจะเป็นเขาบอกสุ่ม A มา หกสิบสี่ B มันสุ่มมาแล้วตั้งข้างบนนะ คือ สามสิบหก ใช่ไหม ถามว่าความน่าเป็นที่ A เฉลี่ยต่อ ต่อ หนึ่ง ลิตรมากกว่า B อ่ะ อันเนี้ย ก็จะมีหลายคนติดหรือไม่นะครับ แต่ไม่ติดก็ดีนะ เนี่ย เป็นเฉลี่ยคือ x bar A ครับ เป็น x bar หนึ่งแล้วกัน มากกว่า x bar สอง แบบนี้ครับ แล้วก็ย้ายมาลบเนาะ ให้มันอยู่ในร่วมผลต่างนะครับ x bar หนึ่งลบ x bar สอง ทางขวาไม่เหลือแล้วเป็นเลขอะไรครับ ศูนย์ แล้วเข้าสู่ z นะครับ x bar หนึ่งลบ x bar สอง นะก็ไปเติมมาให้เต็มว่ามีอะไรบ้าง เสร็จแล้วเนี่ยขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์นะลูก แล้วก็หา z แล้วแปลงร่าง แล้วก็หาพื้นที่ เอ่อ เดี๋ยวจะให้ค่า z เลยนะ z มันจะได้ประมาณลบ ศูนย์จุดแปดห้า นี่ให้เลยนะ z เท่านี้นะครับ แล้วพื้นที่คำตอบมันจะได้ อ่า ศูนย์จุดแปดศูนย์สองสาม นะ คิดมาให้ได้ คิดมาให้ได้ ยาก ยากจริง นะ พอเจอจริงแล้วยากนะครับ ข้อนี้ อ่า หน้าแผ่นสุดท้ายใช่ไหม อันนี้บอกเลย เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ให้นึกว่าเป็นสัดส่วนนะครับ สินค้าเสียกกับขอเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็น P นะครับ อันเนี้ยมันยังไม่สุ่มนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ พี หนึ่ง แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ระวังนั่นแหละ คือเจอบ่อยมากอ่ะ เป็น ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดสาม นะ พี สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ เนาะ ข้อแรกน่าจะทำได้อ่ะ เสียมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้เป็น p hat นะครับ เออ p ที่ p hat นะ อย่าไม่ x bar นะ เราไม่ x เฉยๆด้วยนะ มากกว่า ศูนย์ จุดอะไรไม่รู้อะ ศูนย์จุดศูนย์แปด เอางี้แล้วกัน อ่ะ โห นี่แบบเหมือนจะเฉลยแล้วเนี่ย นะ เออ คำตอบจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด กว่าๆครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด กว่าๆเท่าไหร่ไม่รู้ เอาสี่ตำแหน่งนะ แล้วข้อขอจะจะเป็นปราบเซียนเหมือนกัน ทั้งขอแล้วก็หกด้วย สุ่มกกขอมาสองร้อยชิ้นอ่านอ่านเองนะอ่านเองแล้วก็หาความน่าเป็นเนี่ย จากประโยคของมันเนี่ย มันมีคำมีสองโรงงานเลยนะกกับขอมีคำว่าต่างจากด้วยนะ ต่างจากอะไรต้องเกิดขึ้นก็คือ absolute นะครับ p hat กคือ p หนึ่งลบ p hat สองมากกว่าทีนี้สี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับ สัดส่วนจะเป็นสี่ไม่ได้นะ มันต้องหารอะไรบางอย่างนะครับจำนวนต้องหาร n นะลูกนะ n ต้องเป็น n ที่สุ่มมา n เล็กนะครับ ก็คือสองร้อยอ่าเห็นไหมมีสองกรณีเลย ที่จะต้องทราบนะครับ แล้วก็หารแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ย แล้วก็มี absolute ต้องจัดการมันใช่ไหมว่าจะยุบหรือจะแยก อันนี้ต้องแยกนะครับ แยกเป็น p ที่ p hat หนึ่งลบ p hat สองน้อยกว่าลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง บวกนะครับ p ที่ p hat หนึ่งลบ p hat สองมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง แบบนี้ครับ แล้วเข้าไปเกิดใหม่เป็น z นะครับ เกิดเป็น z ให้ได้สองตัวเลย เดี๋ยวพี่ให้ z เลยแล้วกันนะหนูจะได้ z นะครับ กดมาให้ได้นะหนึ่งเป็นลบ สองจุดศูนย์สี่ กับศูนย์นะครับก็คือเนี่ยเอาง่ายเลย p ที่ z น้อยกว่าลบ สองจุดศูนย์สี่ บวก p ที่ z มากกว่าศูนย์นะคิดทีละอันก็ได้นะ หาพื้นที่มาแล้วมาบวกกันอีกทีนึงนะครับคำตอบจะประมาณ ศูนย์จุดห้าสอง กว่าๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ เออ ยากจริงนะ แต่ต้องได้นะครับ เพราะเดี๋ยวต้องไปไกลนะ ข้อหกนะครับ ข้อหกถ้าใครอ่านแล้วเนี่ย มันมีประชากรเดียวนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก่อนสุ่มจะเป็น p นะครับ สนใจคนสอบผ่านเนี่ย ศูนย์จุดสอง นะ ทีนี้สุ่มมาร้อยคนเป็น n นะหาความน่าจะเป็นที่ร้อยคนเนี่ยจะสอบผ่านมากกว่าสัดส่วนจริงนะครับ คือโอเคเป็น p hat ตัวเดียวแหละ p เปิดวงเล็บ p hat ตัวเดียว แต่ว่าถ้าใครแบบ ถ้าใครอ่านข้ามๆไปเนี่ยมันอย่างน้อย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แบบนี้มันจะผิดนะครับ เพราะเราข้ามไปตัวหนึ่งครับ เขามีคำว่าสัดส่วนจริงด้วยครับ ฉะนั้นสัดส่วนจริงอ่ะ สัดส่วนจริงอะครับ มันจะเป็น p ครับผมนะ มันจะลบ p มากกว่า อันแรกจะเป็นลบ p ครับนะ จริงๆมันมีคำว่ามากกว่าใช่ป่ะเนี่ย มากกว่าตัวอย่างมากกว่าจริง แล้วก็อย่างน้อย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ย ไอ้มากกว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นลบซะ แล้วก็จะได้เป็น อ่า p ที่ p hat ลบ p มากกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ไม่มี absolute นะ อย่าหลอนนะ มันไม่มีข้อแตกต่างต่างจากอะไรเงี้ย แล้วแบบนี้เข้าสู่ z ได้เลยครับ เนี่ย อย่างเงี้ย หารได้เลย เพราะลบ ลบ p มาแล้วอ่ะ หารได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าขนาดเป็น x bar ลบ mu มาแล้วก็หาร หารได้เลยด้วยเช่นกัน หารได้เลย นะครับ อ่า แล้วก็แปลงร่างเป็น z เท่าไหร่ก็ว่าไป แล้วก็หาพื้นที่มา เนาะ เออ หาความน่าจะเป็นมา แค่นั้นเองนะครับ โอเค นะนี่คือ guideline เนาะ หวังว่าจะช่วยได้นะครับ กับเรื่องนี้ที่มันค่อนข้างยากนะครับ